ครั้งแรกกับวาไรตี้ซีรีส์คอนเสิร์ตที่ชวนทุกคนมา หยุม หัว ใน RS Music และอำพลฟูดพรีเซนต์ยัยตัวร้ายกับนายหัวโจกเปิดปรากฏการณ์ครั้งแรกกับวาไรตี้ซีรีส์คอนเสิร์ตของตัวแดดและตัวมัมแห่งตึก อาร์ เอส ที่รวมตัว ศิลปินปากแจ๋วที่สุดของวงการไว้ในคอนเสิร์ตเดียวกัน ใน RS Music และอำพลฟูดพรีเซนต์ยัยตัวร้ายกับนายหัวโจก วาไรตี้ซีรีส์คอนเสิร์ตที่เปิดฉากนำทีมหยุมหัวโดยตัวมัม top tier ปานธนพร ปะทะ เต่าสมชาย แดดดี้ตัวตึงแห่งตึก อาร์ เอส พร้อมเหล่า ศิลปินคู่ซีคู่ปรับต่างขั้วที่จะมาปะทะคารมและเสียงร้องจนคนดูต้องซูดปาก เปิดด้วยคู่แรกที่ไม่มีอะไรที่ลืมบอกกันแน่นอน อย่างไทม์ไทโฟ สกลรัตน์คู่ต่อมา เบนชลาทิศ มาเรียมเกร เพื่อนซีแน่นปึกที่เสียงของพวกเขาเลี่ยมทอง คนฟังสุดๆ ส่วนคู่ถัดมา ตั้ม วราวุธสานิ นิพาพร ก็เป็นเพื่อนรักสุดฮาดีกรีแชมป์ตัวตึงพิธีกรคู่หูแห่งยุคและคู่สุดท้ายที่แฟนๆพลาดไม่ได้กับสายคารมดี นุกธนดลจ๊ะนงผณี ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกของทั้งคู่บนเวทีเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นการรวมพลศิลปิน ตัวจี๊ดซีดครบรส รับรองว่าสนุกมันแบบไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ เตรียมตัวกลั้นขำแล้วปักหมุดพร้อมหยุมหัวในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่ ยู โอ บี Live ชั้น หก อี เอ็ม เอส พี เอช อี อาร์ อี กดบัตรพร้อมกันวันเสาร์ที่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางบัตรราคาเศษ สี่พันห้าร้อย ส่วน สี่พัน เศษ สามพัน ส่วน สองพัน บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page RS Showbiz มากลั้นขำให้อยู่แล้วหูเคลือบทองไปพร้อมกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม R S S H O W B I Z เครื่องหมายสี่เหลี่ยม R S M U S I C เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต๋าปานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวาไรตี้ซีรีส์คอนเสิร์ต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโตมากับ อาร์ เอส โหลดคลิปโปรโมทยัยตัวร้ายกับนายหัวโจกมากกว่ามากกว่า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช สี่ ดี เอ็กซ์ เอฟ สอง เอ็ม จี